คนนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องภูน้อยร้อยตีนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ <coughs> ไหนวะคน อันนี้ผมไม่ได้โปรนะครับ ผมไม่ได้โปรใดๆทั้งสิ้น จะโปรเกมที่เล่นง่ายๆนะครับ แต่เป็นบางเกมนะครับเพราะว่าผมไม่ได้โปรหลาย เกม ถ้าเกมนี้ผมไม่ได้โปรนะครับอุ้ย จะตาย โอ้โห ผมตายครับทุกคน ผมสู้พวกมันไม่ได้นะโหดเกิน ผมจะตายผมจะตาย อะไรอ่ะ คุณเล่นหลอยอ่ะเออตายไปเลยตายไปตาย ทำไมผมแพ้วะ มันแพ้กันจัง เฮ้ย หลอยใช่ไหม มันจะตาย แหกมาไปก่อน สวย ใช้สเต็ปอะไรกันอะน้องๆ มันมีแต่คนวะ โอ้โห อะไรวะเกินโหดจังเลย ทำไมทุกคนโหดกันเลยครับทำไมโหดจัง พี่เล่นอ่อนนะทุกคน ไหนคน เห็นคนอยู่ เม็ดเดียวพอ มายังไงนี่ เฮ้ย เกิน โอเค สุดว่ะ โอ้โอ้โอ้จะตาย เสียงใครวะ เฮ้ย มาหลอนมาหลอน โอ้โห แม่งสุดกันจังวะ นี่แม่งสุดว่ะเนี่ย ตึงจัดเลย ทำไมพี่เล่นอ่อนแต่ว่าทุกคน ไหนอยู่ไหนกัน ไหนพี่หัวร้อนนะครับทุกคน อยู่ไหนกันนะ เฮ้ย โอ้โดดสิ มันเป็นไรวะ วิ่งเข้าไปหามันเลยนะ มันอยู่ไหนวะ คนนะผมไม่เห็น เฮ้ย สุดว่ะเหี้ยเชลลี่มันสุดว่ะเกือบตาย โอ้โห เสือกหาโคตรแม่มึงเหรอครับพี่ ถามหน่อย เสือกหาโคตรแม่มึงเหรอ ตายนะเอายืน ตาย เฮ้ย เกือบตาย ผมเกือบตายว่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหวโดนลุม โดนลุมแบบนี้เราควรถอยห่าง อุ้ย โอ้โห มองไม่เห็นเลยผมก็นึกว่ามันอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวนะ คนนี้แม่งสุดจริงว่ะทุกคน ถ้าเกิดพูดจาอะไรไม่ดีก็ขอประทานโทษด้วยครับ โอ้โหอะไรอะผมยิงก่อนแล้วมันอะไรของมันวะ ได้เดี๋ยวมึงเจอกูหำ น่ะดูดิ อะไรวะ เฮีย เกิน ได้ แต่มึงได้รู้ ไอ้สัตว์ อีหน้าหี หน้าหี ขอแบนเลย แหลกจังวะ เข้าไปเข้าไป อะไร น้องยิงอะไรกันอ่ะ เหมือนน้องๆไม่เคยยิงกันอ่ะ เล่นอะไรกันนะโอ้เล่นไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเล่นอุ้ย เล่นไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เล่นไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเคลลี่ เคลลี่นี่หลายรอบละทุกคน ว่าเคลลี่นี่หลายรอบละ ไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวกับน้องเคลลี่ละ เพราะว่าคุณคน เกินไปหรือเปล่า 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 หายไปไหนกันหมดอ่ะทีเนี้ย สเต็ปโดดยิงเป็นไงล่ะครับ ไปไหนกันหมดอ่ะไอเด็กกระโปง ไอเด็กไก่กา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แอบก่อน โดดออฟโดดออฟสวย มันจะตายมันจะตาย มันเยอะเกิน หัว อุ้ย อย่าโดดนะมึงอย่าโดดนะ ผมมองตรงนะผมเล่นไอวอลไม่เป็นทุกคน ผมยอมให้ทุกคนด่าผมนะเพราะว่าแบบ ผมเล่นไอวอลอุ๊ยเล่นไอวอลไม่เป็น นี้ก็ เสียงอะไร อยู่ไหนกันนะอุ้ย ทำไมโหดกันจังอะทุกคนคือแบบ เน็ตกูเป็นไรวะ แชร์ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนะครับสวัสดีครับ